นี่ไม่ใช่สิ่งที่พวกแกเห็นหรอกนะ ชุดเจ้าสาวนี่มันควรเป็นของฉันตั้งแต่วันแรก นี่แน่
พวกแกจะร้องทำไมกันนักกันหนาเนี่ย
หุบปากพวกแกซะฉันชื่อฤดี
แม่เอาอีกแล้ว กลัวจัง
เฮ้พ่อพ่อโทรมาแล้ว
พ่อโทรมาแล้ว อย่าร้องสิน้อง เออแป๊บหนึ่งนะ ฮัลโหลพ่อ มาหรือยัง แม่เป็นอีกแล้วนะ เหมือนผีเข้าเลยอะเร็วๆนะหนูกลัว
หืมกล้าโทรบอกพ่อแกงั้นเหรอ
พ่อรีบมานะ
ถ้าไม่อยากตายก็วางลงซะ
อย่าอย่าอย่าทำอะไรพวกหนูนะ
โอเคลูกโอเคลูกเดี๋ยวพ่อจะรีบกลับไปตอนนี้แหละรอแป๊บนึงนะหัวหน้าครับลูกผมโทรมาครับงั้นก็เลิกงานก่อนได้เลยนะมีธุระงั้นเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณมากเลยครับหัวหน้าพอดีช่วงนี้ลูกผมไม่อยากอยู่กับแม่เขาเท่าไหร่
อืมแบบว่าเมียเองชอบทำตัวแปลกๆใช่ไหมล่ะระวังตัวไว้นะแบบนั้นน่ะเขาเรียกว่าอาการผีเข้าแล้วมันเป็นยังไงล่ะอาการเล่าให้ฟังได้ไหม
ตั้งแต่ผมแต่งงานมากับเธอเธอก็ชอบเอาชุดแต่งงานมาใส่ครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นตัวเองเลยอ่ะลูกผมกลัวมากๆเลยครับเออแบบนี้น่าเป็นห่วงลูกสาวมากเลยนะกับลูกชายตัวเล็กนะรีบกลับไปเถอะนะท่าทางจะเป็นวิญญาณร้ายตามล่านะนั่นนะ
ไอ้มีเจ้ากรรมนายเวรที่ไหนล่ะรีบกลับไปดูลูกเธอไป
หัวหัวหน้า
ต้องห่วงงานที่นี่ฉันว่าที่นั่นน่ะไม่ปกติแล้วแหละ
ขอบคุณมากเลยนะครับผมจะรีบไปจัดการเลยนะภรรยาของผมไปทำกรรมอะไรไว้นะหัวหน้าครับ
เอ็งเห็นไหมฉันว่ามันมีวิญญาณร้ายตามมันแน่ๆเลยอ่ะ
หลัง จะได้รีบกลับบ้านสักที
พ่อหนุ่มคนนั้นนี่นะมีอะไรตามเขาอยู่
เป็นห่วงลูกสาวจังเลยอะลูกโทรมาแบบนี้หวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
พ่อหนุ่มขอนั่งตรงนั้นได้ไหม
ฉัน ฮะ อ๋ออ๋อได้ครับเดี๋ยวผมก็จะถึงสถานีแล้วครับ
อืมมีจริงๆด้วยสินะข้างหลังนั่นนะไปทำอะไรมาไว้นะนั่นนะเฮ้เดี๋ยวก่อนพ่อหนุ่มวิญญาณที่อยู่ข้างหลังเจ้าน่ะระวังไว้ด้วยนะภรรยาของเธอน่ะตกอยู่ในอันตราย
ครับครับ ฮะ เมียผมคุณยายรู้ได้ยังไงครับผมคือช่วงนี้น่ะโอ้ถึงแล้วนี่นะคุณยายครับเอ้าหายไปไหนแล้วอ่ะหรือว่าคุณยายมาบอกลางร้ายนะรีบกลับไปหาภรรยาและลูกดีกว่าจะทำยังไงดีล่ะครับทีนี้ครอบครัวของผมตอนนี้ตกอยู่ในอันตรายแน่
พ่อมาแล้ว
ๆเอ๊ะภรรยาของผมก็ปกตินี่นะ
มาแล้วเหรอจ๊ะพี่มากินข้าวกับเด็กๆสิจ๊ะ
พี่กินมาแล้วเดี๋ยวพี่เฝ้าเด็กๆเองน้องไปอาบน้ำเถอะนี่มันไม่ใช่ท่าทางภรรยาของผมเลยสักนิด
ฉันจะเอาเจ้าตู่ไปอาบน้ำเองนะจ๊ะ
เด็กจ้ารีบกิน
ข้าวให้เสร็จนะแล้วก็ขึ้นไปนอน
ใช่นี่ไม่ใช่ภรรยาผมแน่ๆผมต้องเก็บไว้ในใจ
แม่อย่ามองอย่างนั้นสิ
ถ้าสายตาของแม่ไม่ใช่แบบนี้
นี่ลูกๆโอเคหรือเปล่าลูกเป็นยังไงบ้างน่ะ
พ่อจ๋าแม่ใส่ชุดแต่งงานอีกแล้ว ตอนที่พ่อไปทำงานนะ แม่ไม่ใช่แบบนี้เลยอะพอแม่ใส่ชุดเข้าไปแม่ก็ถือมีดจะฆ่าหมาแล้วก็ฆ่าพวกเราด้วย
ฮะ พ่อว่าแล้วลูกๆอยู่ไม่ปลอดภัยแน่ๆเลยอะระวังตัวกันไว้ด้วยนะไปขึ้นไปนอนเดี๋ยววันนี้พ่อจะกลับนอนก่อนโอ้โอ้หนูไม่ต้องร้องนะลูกนะหนูนอนกับพี่นะคืนนี้ผมต้องรู้ให้ได้ว่าภรรยาของผมเป็นอะไรกันแน่ชีวิตของพวกผมไม่เคยเหมือนเดิมเลยตั้งแต่พวกเราแต่งงานกันไป หลับแล้วสินะโอ้ยง่วงนอนชะมัดเลยอ่ะขอเงียบก่อนแล้วกัน
ที่รักหลับแล้วเหรอ
สามีของฉันนะดีที่สุดในโลกเลยแต่แกก็ไม่รู้หรอกว่าฉันน่ะยังไม่ได้แต่งงานกับแกเลยนะ <laughs> ชุดนี้ฉันก็ยังไม่ได้ใส่ในพิธีเลยนางนี่เป็นใครกันนะ <laughs> ฉันจะเดินรอบบ้านให้มันเสียงสั่นสะท้านไปทั่วพวกแกอย่าได้อยู่อย่างมีความสุขเลย
เอาอีกแล้วข้างบนบ้านทำไมแม่กลายเป็นแบบนั้นไปได้ อืมปวดเอวโอ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ยเจ็บ
โอ้ยฉันต้องไปทำข้าวให้สามีกินแล้วนี่นาปวดตัวชะมัดเลยปวดเท้าด้วยเออฉันเดินทั้งวันหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยปวดเท้าชะมัดน่ะเอ๊ะสามีฉันหายไปไหนนะเฮ้ยพ่อเมื่อคืนน่ะอีกแล้วเอาหาย่าก่อนนะไม่ไหว
พ่อน่ะจะไปส่งลูกที่บ้านย่าอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว
ค่ะเดี๋ยวหนูโทรหาย่าก่อนฮัลโหลย่าคือเสาร์อาทิตย์หน้าหนูจะไปหาคุณย่านะคะพอดีที่บ้านไม่ปลอดภัยเลยค่ะแม่มา
ไม่ไหวพวกเราอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอกลูกผมต้องปลอดภัยก่อนภรรยาผมตอนนี้ไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไปดูสิเธอใส่ชุดนั้นลงมาอีกแล้ว
แม่ใส่ชุดแต่งงานอีกแล้วพี่คะกินข้าวแล้วเหรอขอโทษนะคะฉันนอนหลับเพลินไปหน่อยอ๋อฉันรู้สึกช่วงนี้ปวดหัวปวดตัวด้วยแล้วก็ปวดเท้าด้วยอ่ะ
โอ้อย่าร้องลูกอย่าร้องท่าทางภรรยาผมจะไม่รู้ตัวนะเนี่ยว่าตัวเองน่ะใส่ชุดแต่งงานอีกแล้วรู้หรือเปล่านั่นน่ะสภาพเธอตอนนี้น่ะมันไม่ใช่คนแล้วนี่มีนานุชเธอไปเปลี่ยนชุดแต่งงานเดี๋ยวนี้เลยนะ
เอ๊ะฉันไม่รู้ว่าฉันใส่ตอนไหนนี่นะ
เธอไม่รู้งั้นเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปถอดออกก่อนนะ
เอ้า อุ้มน้องไว้นะเดี๋ยวพ่อมาพ่อไปดูแม่ก่อน
ค่ะพ่อ
ฮะฉันใส่ชุดแต่งงานอีกแล้วเหรอเนี่ยไม่นะนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเอ๊ะเธอไม่รู้ตัวงั้นเหรอ
หรือว่ามันจะกลับมาอีกแล้วนะเจ้าผีตัวนั้นน่ะ
นี่อย่าบอกนะว่าผีตัวนั้นมันจะกลับมาอีกแล้วพี่ว่าจะเอาลูกๆไปฝากย่าไว้ก่อนนะ
เอาไปฝากย่าเลยกลัววันดีคืนนี้มันจะมาฆ่าลูกเราก่อนนะสิ
และตอนนั้นพวกผมก็ตัดสินใจพาลูกบินไปหาคุณย่า
พ่อคะคุณแม่จะหายดีใช่ไหมอ่ะ
พ่อจะหาวิธีรักษาแม่ให้หายนะลูกนะแล้วพวกเราจะกลับมาเป็นครอบครัวด้วยกันเหมือนเดิมไม่ต้องห่วงนะ
แม่จ๋ารีบหายเร็วๆนะหนูคิดถึงแม่
ผมตัดสินใจพาลูกๆมาหาคุณย่า
คุณแม่คะถ้าฉันหายดีแล้วฉันจะมาเอาลูกๆกลับไปอยู่ที่บ้านนะคะฉันขอฝากไว้ก่อนแม่คะรีบมานะรีบหายไวๆด้วย
อืมไปรักษาตัวให้หายเถอะไม่รู้ว่าแกนี่เป็นอะไรมานะโอ้ไปทางนู้นแต่ลูกไปไปไปกันเถอะไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามจับมือกันข้ามผ่านมันไปให้ได้นะเข้าใจไหมพวกแกแน่ใจแล้วใช่ไหมว่าไม่ได้แย่งของรักของใครมานั่นน่ะ
คุณแม่ครับไม่มีอะไรหรอกนะผมขอฝากลูกไว้หน่อยครับไว้พ่อจะรีบมารับนะ
สัญญาแล้วนะรีบมานะ
ที่รักรีบไปกันเถอะเดี๋ยวไม่ทันรถไฟรอบสุดท้ายพวกเรายังมีเรื่องต้องจัดการอีกเยอะเลย
อืมเดินทางปลอดภัยแล้วกันนะ อืมอยู่นี่แหละนะลูกนะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเดี๋ยวสักวันหนึ่งพวกแกก็คงได้อยู่ด้วยกันเองแหละปล่อยให้พ่อแม่เองเนี่ยไปจัดการเรื่องของพวกเขาให้เสร็จซะเข้าใจไหม
เรื่องของผู้ใหญ่เหรอคะ
อืม
ฮะตอนนี้ผมรู้ชะตาชีวิตตัวเองแล้วแหละ
อืมนั่นมันพ่อหนุ่มวันนั้นนี่นะเอ๊ะวิญญาณยังอยู่แล้วนั่นนะไม่มีใครมองเห็นสินะ
คุณคุณยายคนนั้นนี่ว่าวันนั้นที่คุณยายบอกว่ามีวิญญาณร้ายนะครับช่วยผมได้ไหม
คือ ไม่มีใครสามารถช่วยได้หรอกนะฉันขอแนะนำแค่ว่าให้ทิ้งชุดเจ้าสาวนั่นซะนะ
ฮะ ถ้าผมทิ้งไปแล้วเรื่องราวมันจะจบใช่ไหมเอ้าเอ้าหายไปอีกแล้วคุณยายครับ
พี่พูดกับใครเหรอเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เออเออ
ฉันเห็นพี่พูดกับใครอยู่ไม่รู้ฉันก็เลยตื่นขึ้นมา
พี่ตัดสินใจว่าจะให้น้องทิ้งชุดเจ้าสาวนั่นซะนะเข้าใจไหมบางทีถ้ามันมีอยู่ในบ้านเราน้องอาจจะป่วยแบบนี้ก็ได้ไว้เดี๋ยวพี่ซื้อชุดใหม่ให้นะพี่ไม่อยากเห็นน้องใส่ชุดเจ้าสาวนี้ออกมาอีก
ไหม พวกเราตัดสินใจทิ้งมันเถอะพี่
ฉันหวังว่ามันจะดีขึ้นนะ
กลับบ้านกันดีกว่านะไม่ต้องร้องแล้วแล้วคืนนี้มาดูกันว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่า
กล้าทิ้งได้ไงนางนี่นี่สารเลวจริงๆทั้งผัวทั้งเมีย
คอยดูเธอพวกแกไม่มีวันมีความสุขขนาดนั้นหรอกจำไว้ซะ
โอ้ยไม่อยากอยู่ในบ้านเลยค่ะ
ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นพวกเราทิ้งมันไปแล้วน้องรีบไปอาบน้ำแล้วเข้านอนกันดีกว่านะ
ค่ะงั้นหนูขอไปอาบน้ำนอนก่อนนะแล้วค่อยไปโทรหาลูกเนาะ
อืมไปเถอะ
โอ้ยอย่าได้เป็นแบบเดิมอีกเลยนะฉันกลัวแล้วฉันกลัวจริงๆโอ้ยรีบอาบน้ำแล้วก็รีบนอนดีกว่าร่างกายของฉันไม่ค่อยโอเคเลยอะเออเออทำไมมันเจ็บจังเลยโอ้ยทำไมมันหยุดแปรงไม่ได้โอ้ยเลือดออกแล้วไม่นะเหมือนลิ้นจะขาดเลยโอ้ยฉันเจ็บฟันหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะฟฟฟฟันฉันยาสีฟันแปรงสีฟันบ้าอะไรเนี่ย จะอ้วก เลือดไหลลงคอเลยอะ
แกยังอยู่ดีสินะนึกว่าตายไปแล้วเมื่อไหร่พวกฉันจะผ่านไปได้นะเนี่ยฉันอยากจะให้ครอบครัวกลับมาเป็นเหมือนเดิมเฮ้ยตะกี้อะไรนั่นน่ะทำไมผ้าม่านเปิดเองล่ะหรือเราคิดไปเองนะรีบไปหาแฟนดีกว่า
ที่รักจ๋า
เอ๊ะ อะไรอีกอะเมื่อกี้ที่รักฉันเรียกหรือเปล่านะอาบน้ำเสร็จหรือยังเนี่ยจะได้พาไปกินข้าวข้างนอกสักที
พี่
ที่รักเอ๊ะ
เสื้อเสื้อตัวนี้
มันอะไรกันเนี่ยมันกลับมาอีกแล้วเหรอ
ฮะ
นี่มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยตอนนี้ผมกับภรรยาอยู่ในช่วงที่น่ากลัวมากๆกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวพี่จะพาไปหาหลวงพ่อเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้พวกเราต้องรีบจัดการ
เอ อจะจัดการฉันงั้นเหรอฉันนี่แหละจะจัดการก่อน
อาหารมาเสิร์ฟแล้วค่ะรับอะไรดีคะ
<laughs> แกตายแน่วันนี้แหละฉันเข้าสิงนางนี่แล้วฉันอยากจะบอกว่านะ
แกขโมยชุดแต่งงานฉันไปทำไมฮะ
จะฉันไปขโมยตอนไหน เฮ้ยออกไปแล้วขอขอขอโทษนะคะฉันทำอะไรลงไปเนี่ย
วิญญาณออกแล้วงั้นเหรอ
ขอขอขอตัวนะคะเอ้ยไม่รู้เรื่องพี่คะฉันว่ารีบไปดีกว่าค่ะตอนนี้มันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเลยอะเราอยู่ไม่ได้กันแล้วนะ
รีบไปวัดเร็วๆเราจะต้องไปทิ้งที่วัดให้หลวงพ่อทำพิธีให้เฮ้ยจะไปไหนกันล่ะไม่คิดถึงฉันบ้างเลยหรือไงฮะพวกแกกล้านอกใจกล้าหักหลังฉันงั้นเหรอจำกันไม่ได้เลยสินะ
ขอโทษฉันจำไม่ได้
เธอเธอจะทำอะไรนะย้อนกลับไปตอนที่พวกเราอยู่ในโรงเรียนนั่นไงล่ะ ตอนนั้นฉันกับพี่มีความสุขกันมากไม่ใช่เหรอ
จะแต่งงานกันนะรู้ตัวหรือยังเนี่ย
ก็เดี๋ยวจะพาไปเลือกชุดนะโอเคไหม
เอ๊ะ นั่นมันฤดีนี่นากับจอมทัพของขวัญไปให้ดีกว่าเอ๊ะมีนาโอ้ได้รางวัลด้วยเหรอดีใจด้วยนะแล้วแบบนี้ฉันจะได้ไหมเนี่ยดีของเธอน่ะคุณครูเรียกไปเอาสิเดี๋ยวฉันอยู่กับจอมทัพแป๊บหนึ่ง
ว่า
โอ้ที่รัก
นะ
ที่รัก
ที่รักก็ได้เหรอเนี่ยเก่งจังเลย
จอมทัพเดี๋ยวฉันมานะ
ตอนนั้นพวกเธอสองคนแอบหักหลังฉันไม่ใช่เหรอเออมีนา
จอมทัพรางวัลนี้ฉันให้นายนะ
แต่แต่ฉันคบกับวดีแล้วนะ
นายคบกับฉันไม่ได้เหรอฉันเองก็ชอบนายเหมือนกันนะ
พวกเธอสองคนทั้งที่รู้ว่าเป็นเพื่อนกันกับฉันแล้วทำไมถึงยังกล้าหักหลังฉันแบบนี้ล่ะวันนั้นฉันคิดว่าเรียนจบแล้วฉันจะแต่งงานกับจอมทัพแต่เธอมีนานุชฉันอุตส่าห์จองชุดแต่งงานนี้ก่อนไม่ใช่เหรอ
โอ้ยฉันจะเอาชุดนี้แหละมีนานุชดูสิจอมทัพพวกเราจะแต่งงานกันแล้วนะ
เออเอ๊ะเออขอโทษนะมีนานุช
เออแล้วฉันละจอมทัพ
แต่แล้วพวกเธอกลับหักหลังฉันงั้นเหรอสุดท้ายคนที่ได้เข้าพิธีกับจอมทัพมันก็คือเธอยายปีศาจเพื่อนชั่วในวันนั้นฉันเสียใจมากๆเธอไม่แคร์ความรู้สึกฉันเลยด้วยซ้ำทั้งๆที่ฉันเป็นเพื่อนกับเธอฉันคงจำใจไม่ได้หรอกนะฉันตกลงว่าจะตามล้างตามแค้นเธอให้ถึงที่สุดและฉันก็ฆ่าตัวตายโดยการจมน้ำหายไปสะใจเธอหรือยังล่ะ
เพื่อนชั่ว ฉันขอโทษวะดี
แกไม่ต้องมาขอโทษฉันหรอกฉันเองก็คิดจะฆ่าลูกแกเหมือนกัน
เอ๊ะ ไม่นะวะดีไม่นะ
อย่านะครับงั้นแกก็แลกชีวิตแกด้วยตัวเองสิฉันไม่มีวันปล่อยวางจนกว่าจะมีใครตายไปข้างหนึ่งเข้าใจไหม
ฮะ ได้ได้ได้ฉันจะทำแต่ว่าอย่าทำลูกฉันก็พอนะ
ไม่ไม่ไม่นะที่รักไม่นะ
ตายไปเลย
ฮะ ที่รัก
ฉันฝากดูแลลูกด้วยนะพี่ฉันต้องชดใช้สิ่งที่ฉันก่อขึ้นขอโทษด้วยนะว่าดีที่ฉันแย่งคนรักเธอมา
ที่รัก <laughs> ที่รักสุดท้ายพวกผมก็ต้องออกจากบ้านหลังนี้
ป้าป้า
หืม
ว่าดีได้ทำสิ่งที่แย่ที่สุดลงไปในชีวิต
พ่อจ๋า
ผมเองก็กลับมาอยู่ดูแลลูกของเขาให้ดีที่สุด
พ่อ
ความอาฆาตแค้นของมนุษย์มันช่างยิ่งใหญ่มากนะถึงแม้ว่ามันจะเจ็บปวดแค่ไหนแต่สิ่งที่มีนาเหลือให้ผมก็คือลูก
Candy Pinky.